สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์ทุกทุกท่าน จากคลิป สองตอนที่แล้วผมได้ลงภาพวิดีโอ ภาพบรรยากาศการเดินทาง สืบค้นหาเรื่องราวหลวงปู่สวงในอดีตภพชาติก่อนของท่าน เมื่อประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้ว ผมไม่ได้บรรยาย หรือ เล่าอะไรบอกท่านผู้ชม ทำให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าสถานที่แห่งนี้เกี่ยวข้องกับหลวงปู่สวง ในยุคที่ท่านเกิดเป็นกษัตริย์ พระนามว่า พระเจ้าภววรมัน แห่งอาณาจักรเจนละท่านมีแม่ทัพซึ่งเป็นน้องชายชื่อว่าจิตตเสน เมื่อพระเจ้าภววรมัน ท่านสวรรคต พระเจ้าจิตตเสนก็ขึ้นครองราชย์แทน ในเวลาต่อมา อาณาจักรเจนละ มีมหานครอยู่ที่ภาคอีสานตอนล่างของประเทศไทยในปัจจุบัน แต่ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่า มหานครแห่งอาณาจักรเจนละในสมัยนั้นอยู่ที่เมืองไร พระเจ้าภววรมันได้ให้น้องชาย ซึ่งเป็นแม่ทัพชื่อว่าจิตตเสนไปรบกับหัวเมืองทางใต้ ซึ่งอยู่ติดชายแดนกัมพูชาเวียดนามในปัจจุบัน ในระหว่างที่รบ ก็ได้นำกองทัพใหญ่ ไปตั้งอยู่ณที่ภูเขาลูกนี้ ซึ่งอยู่ติดแม่น้ำโขง เป็นชัยภูมิที่ดี น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ และมองเห็นได้ไกล ปัจจุบันเป็นที่ตั้งวัด ชื่อว่า ซัมเปลกาไล ตอนที่ผมไปวัดนี้ มีงาน วันศาสตร์เดือนสิบของคนกัมพูชา ขอเชิญทุกท่าน ชมภาพบรรยากาศในงานเดือนสิบของคนกัมพูชาในวันนั้นว่าเป็นอย่างไร งานนี้คนกัมพูชาเรียกว่าจอบายเบน
ចត្រោធ
พิธีเคเบน จะมีการทำพิธีแบบนี้ ในตอนหัวค่ำ ทุกวันเป็นเวลาครึ่งเดือน ชาวบ้านจะจัดคิวแบ่งคิวแบ่งเวรกันมาในแต่ละวันในแต่ละคืน เมื่อทำพิธีแล้วก็จะมีการแห่ ข้าวของที่จะ นำไปอุทิศให้แก่ญาติพี่น้องที่ได้ล่วงลับไปแล้ว
ទូព្រះត្រៃរតប្រសើរទាំងបី សូមជ្រាបព្រះតៃនិគុណករុណា ឡើងហាន់ត្រលំពលមេនេតែនសភេនេតាមប្របីណី តាំងតែងបោចេ វិលោកមេคนចាំជាំអេស្វាសូលៀងជាងកនដល់លើទៀនតងរំដាប់ បងគុំប្រតិបានដោយហានចិនជាំហានហានបោចេលោកលើគំបួងចាន់នឹងស្គួ
พิธีแซนโดนตาหรือว่าเคเบนของชาวเขมรสุรินทร์บุรีรัมย์เดี๋ยวนี้ไม่มีพิธีแบบนี้แล้ว ยังคงมีแต่ฝั่งประเทศกัมพูชา
លបន រាល់ឆ្នាំអូទៅដាឆ្លងសងគុណចែងចាយមកវៀងសារដូវ ហើយសូមសញ្ចា អំណាងផល្លាឆ្លងដក្រៅប្រានជុំញែនពួងផៅរកគ្នាក្រុមប្រានបានសងនេះពេលបបឆ្លងមក
คนที่มาร่วมสวดมนต์ นะฮะค่ำคืนนี้ก็เริ่มบางคนก็กลับบ้านนะฮะบางคนก็พักอยู่นี่นะฮะ คนก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ วันนี้ คืนนี้นะฮะค่ำคืนวันที่ สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อย หกสิบหก นะฮะ ก็วันนี้นอนในกุฏินะฮะหลวงพ่อท่าน ให้กุฏิหลังหนึ่งนะฮะ จะพาชมภายในกุฏินะฮะ อันนี้ในกุฏินะฮะ อ่าเป็นบ้านแบบ โบราณแบบกัมพูชานะฮะเนี่ยบ้านเนี่ย ดูฮะจะเป็นแบบ แทบไม่ใช้ตะปูนะฮะ เป็นการเข้าลิ่มนะฮะ เนี่ยฮะเข้าลิ่ม นะฮะดูหลังคานะฮะเป็นดินเผานะครับ นี่บ้านโบราณ อ่ากุฏิโบราณแบบกัมพูชานะฮะ เนี่ยสภาพ นะฮะ จะเป็นแบบนี้นะฮะ ดูหลังคานะฮะ เนี่ยเป็นแบบนี้ นี่หน้าต่างก็เป็นแบบนี้ นะฮะ นี่ นะ ไม้ส่วนมากจะเป็นการเข้าลิ่มนะ เข้าลิ่มแล้วก็ตอกแบบนี้นะฮะเนี่ยไม้โบราณ บ้านโบราณกัมพูชานะฮะ เนี่ยตามมุมนะฮะ ก็เป็นแบบนี้ นี่นะตอกลิ่มแบบนี้นะ เป็นบานเกล็ดแบบนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบ ประตูก็เป็นแบบ เนี่ย ไม้ เนี่ยนะฮะ ลักษณะแบบนี้นะฮะ ประตู เวลาตีสี่ของเช้าวันที่ สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมต้องตื่นเพราะได้ยินเสียงพระสวดในโบสถ์ ผมจึงลุกมาดูก็พบว่าเขากำลังจะทำพิธี จอลบายเบนซึ่งเป็นพิธีกรรมการ โยนอาหาร ของกินให้แก่ ภูตผีวิญญาณ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้รับ ได้กิน พิธีจอลบายเบน จะเป็นพิธีที่สิ้นสุด วันศาสตร์เดือนสิบของ ชาวเขมรกัมพูชา ปัจจุบัน ชาวเขมร จังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษไม่มีพิธีกรรมแบบนี้ให้เห็น นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมที่ได้ร่วมพิธีจอลบายเบน ที่ผมอยากพบเห็นมานาน แต่ไม่มีโอกาส ขอเชิญทุกท่านชมบรรยากาศนั้นด้วยกันนะครับ พระและชาวบ้านได้สวดทำพิธีประมาณหนึ่งชั่วโมง จากตีสี่มาถึงตีห้า ทุกคนก็ได้นำอาหารมาใส่บาตร ส่วนมากจะเป็นขนมที่เป็นลูกกลมๆ แล้วก็มาใส่รวมกัน แล้วก็ไปทำพิธีโยนให้ผุดผีวิญญาณมารับอานิสงส์ผลบุญหรือได้กินของเหล่านั้น
โพเจอภาตตนเต กาจิตรติสัตตนานา มปัจจยาเอวังธรรมิยไตนาเยหาเตอนุกังปกาสจังปะตังกาลนะตะปยังวานโพจนะติยังโกยไตนาหานสัพพิตาหาติยติยเตยตานุสมาตังทา เมตาสมากตาปุเตอนุปานัมมสะตจังนโมตระใจระเจวังตาเยตยสาเหตละเพียมเสมหากาจกตาโพเยเยยกาจานะพลาเนตาตปะเส ตนวายเจตนวายเยนาติไสนาเทนะ
เวลาตีห้าพระอาทิตย์เริ่มทอแสงทางด้านทิศตะวันออก ชาวบ้านที่โยนขนมโยนข้าวของให้ผุดผีวิญญาณ หรือผู้ที่ล่วงลับได้ได้รับได้กินแล้วก็พากันมาล้างมือ
ត្រីកូនករណាលើសាន់ប្រនំកាយវេចាសូមបង្គំបង្គំព្រះបិតាដែលហាចាន់
รวนเดินถือก้อนหินที่ในฝันเอามาแล้วนะตอนนี้ เช้าวันนั้นผมและรวนก็ได้เดินทางกลับออกมาจากวัดซัมเปากะไล เป็นการสิ้นสุดภารกิจมาสำรวจสถานที่พระเจ้าจิตรเสนท่านได้มาปักหลักตั้งกองทัพอยู่ที่วัดซัมเปากะไลแห่งนี้ ตามที่ท่านได้ทำศิลาจารึกบันทึกเรื่องราวเอาไว้ ผมได้ขับรถมาขึ้นแพขนานยนต์ณตรงจุดเดิม เพื่อข้ามแม่น้ำโขงไปยังอีกฝั่งหนึ่งแล้วเดินทางไปที่จังหวัดกระแจะ ก่อนที่จะไปสำรวจสถานที่หนึ่งที่มีศิลาจารึก เรื่องราวพระเจ้าจิตรเสนเอาไว้ ที่ริมแม่น้ำโขง แล้วผมก็จะขับรถเดินทางกลับไปยังจังหวัดพระวิหารหรือว่า เขาภูตะแบง จอดกินข้าวเช้านะฮะ วิ่งอยู่ฝั่ง ริมโขงฝั่งตะวันออกนะฮะหรือว่าฝั่งขวา สังเกตว่าฝั่งขวาเนี่ยริมตลิ่ง จะมีต้นไผ่นะฮะ ต้นไผ่เยอะ เหมือนเขาปลูกกันริมตลิ่งเซาะอะไรประมาณนั้นนะ น้ำเซาะที่ริมตลิ่งนะ นี่เป็นจุดบริเวณที่เขากำลังสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขง บริเวณจังหวัดกระแจะนะฮะ อันนี้เป็นจีนสร้างนะ แม่น้ำโขงตัวนี้กว้างประมาณ กิโลครึ่งนะฮะ มาเติมปั๊มนี้นะฮะ เติมจนล้นแล้วมีการใส่ขวดให้ด้วย ในขวดเมื่อกี้ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกคนเติมเนี่ย เขาบอกคนกระแจะแบบนี้แหละเติมนี่คนกระแจะเติมน้ำมันจนล้น แถมใส่ขวด
ในខ្មែរគេចាយនេះមែន
ตอนนี้ผมกำลังจะไปที่วัดธมอเกรนะฮะ สถานที่พบหลักศิลาจารึกอีกสถานที่หนึ่งนะฮะ ทางเส้นนี้เป็นทางฝั่งขวาของเอ่อริมแม่น้ำโขงแต่ถนนไม่ค่อยดีฮะ ถนนเป็นหลุมเยอะ นี่ขนาดมีร่องรอยการซ่อมแล้วนั่น เรามาถึงวัดธมอเกรแล้วนะฮะ นี่คือวัดธมอเกร สถานที่เป้าหมายของเรานะฮะ เป็นบริเวณวัดธมอเกรนะฮะ สถานที่พบ ศิลาจารึกของพระเจ้า จิตรเสนฮะ ที่วัดธมอเกรนะฮะมีสิ่งหนึ่งที่แปลก จากวัดทั่วไปนะฮะก็คือมีการทำรูป นูนต่ำนะฮะคือ เป็นซิมเป็นซิมอ่าซีเมนต์ฮะ แต่ที่แปลกคือ เป็นรูปอ่าพวกนางอสุรา กับยักษ์นะฮะ จับนาค คนละฝั่งเหมือนกวนเกษียณสมุทรนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องแปลกที่ไม่เคยพบเจอนะฮะ อากาศหน้าวัดธมอเกรนะฮะ ก็จะมี ค้าขายของนะฮะขายของ ตรงนี้ก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่คู่หนึ่ง อันนี้เดิมหมดเหรอ ฮะ นี่แม่น้ำโขง ช่วงวัดธมอเกรนะฮะ ตรงนี้จะเป็นโค้งนะฮะเป็นโค้งน้ำโขง เนี่ยน้ำมันมาตรงนี้ก็จะเกิดวนนะฮะ เป็นร่องรอยน้ำวน หรือวังน้ำนะฮะ หน้าวัดนะฮะ ตอนนี้เป็นลานชมวิวแล้วก็เป็นร้านขายของ บริเวณที่ มีหินทมอเกรนะหรือหินแคร่แล้วมีการ ทำศิลาจารึกเอาไว้นะก็เป็นบริเวณนี้ ตอนนี้คือน้ำท่วมฤดูน้ำน้ำมันท่วมไอ้ก้อนหินนั้นแล้วนะ มองไม่เห็นนะฮะ แล้วตรงนี้จะเป็นคุ้งน้ำ ก็จะมีขยะเยอะหน่อยนะฮะตรงนี้ ท่านผู้ชมลูกศิษย์หลวงปู่สวงท่านใดที่ได้ชมคลิปนี้ก็จะเข้าใจเรื่องราวสองคลิปที่ผ่านมา นอกจากนี้ท่านผู้ชม ก็จะได้รู้ว่า อดีตภพชาติเมื่อ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีที่แล้วหลวงปู่สวงท่านเกิดเป็นกษัตริย์พระนามว่าพระเจ้าภววรมัน เจ้าแห่งอาณาจักรเจนละบก ท่านใดที่ได้ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผมและทีมงานด้วยนะครับส่วนท่านใดที่ได้ชมคลิปของช่องนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่คลิปเรื่องดีๆเกี่ยวกับหลวงปู่สวง เรื่องราวหลวงปู่สวงแท้จริงยังมีอีกมากมายที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รู้ได้ชม คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับทุกท่าน